สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ ห่างหายกันมาหลายสัปดาห์นะครับ วันนี้มาพบกับ V Flow Talk ใน อี พี ที่ แปด นะครับ ขอบอกว่าใครที่ได้ติดตามหน้าเพจเรานะครับ ก็จะเห็นว่าเราเพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์กันอย่างตุ้มตามกันเลยนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเร็วๆนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามีเขาเรียกว่าอะไรไฮไลท์บรรยากาศในงานมาให้ทุกคนได้ชมกันด้วยและที่สำคัญ หลังจากที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด โปรที่ผ่านมานี้เรียกได้ว่า หลายๆคนได้ให้ความสนใจเป็นอย่างดีมาก แล้วเราก็เลยวันนี้จะมารวบรวม เขาเรียกว่า คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับโรคว่าโรคไหนทานได้โรคไหนทานไม่ได้อย่างนี้นะครับ เรียกได้ว่าใครที่เป็นแฟนคลับอยู่หรือว่าทานอยู่หรือมีข้อสงสัยอย่างนี้ยังไงก็สามารถที่จะ ทักทายพูดคุยทักทายกันมาได้หรือมีคำถามใดๆนะครับ ก็สามารถ inbox มาได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่คอย recheck นะครับ ก่อนอื่นวันนี้อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่า เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศของการเปิดตัวที่เขาเรียกเรียกได้ว่ามันเป็นงานเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการในยุคโควิด เราบินตรงไปจัดกันที่เอ่อสเต็ปครับ อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ งานบรรยากาศในงานในในเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่า มีได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ใหญ่ในจังหวัดเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกความภูมิใจของชาวเชียงใหม่เลย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ วี โฟร์ สมุนไพรของเราเนี่ยก็ คิดค้นแล้วก็วิจัยพัฒนาขึ้นจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ในงานกันก่อนนะครับ เชิญชม นี่บรรยากาศก็ เรียกได้ว่าอลังการยิ่งใหญ่ เปิดตัวด้วยกองสะบัดชัยนะครับ วันนี้วันนี้เราจะมารีแคปงานเปิดตัวกัน ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มาร่วม เป็นประธาน
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และนี่ก็คือ V โฟร์ by JW Herbal นะคะ หลอดเลือดดีชีวิตยืนยาวนะคะ
อย่างหนึ่งที่ที่เรายืนยันได้ว่านักวิจัยนะครับของคนเชียงใหม่เนี่ยก็สามารถทำการวิจัยแล้วก็จะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวนะครับให้กับผู้ที่จะเป็นโรคเส้นเลือดที่จะตีบที่อยู่ในร่างกายของคนเราก็ขอขอบคุณทั้งหลายฝ่ายนะครับที่ ได้มีส่วนที่จะช่วยให้การให้เกิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็ให้มีประโยชน์กับ พี่น้องคนเชียงใหม่แล้วก็หรือพี่น้องมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะครับ
อย่างน้อยๆ เอ่อเป็นการรักษาชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
แล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆนะครับ
ท่านก็ให้เกียรติกับ
ไม่มีโรคภัยใดๆที่จะใกล้ตัวเท่ากับ
เรา
โรคเส้นเลือดตีบโรคสโตรกเนี่ยผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ
แล้วก็ดีใจที่วันนี้เราเห็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย จากสมุนไพรที่เราหาได้จากพืชที่เราหาได้ในประเทศไทย แล้วออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่วันนี้ กำลังจะบุกตลาดโลกด้วย นะครับ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่น่ายินดี ถึงบริษัทจะได้กำไรจากตัวนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ supply chain ห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นจากธุรกิจนี้ เกษตรกรผู้ปลูกก็จะเติบโต อีกหน่อยต้นน้ำก็ลืมตาอ้าปากได้นะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเขาเรียกได้ว่า อลังการได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับ มาร่วมเปิดตัว หลายๆท่านก็เผยมาว่าตัวท่านเองก็ทานสมุนไพรตัวนี้อยู่นะครับขิงพุทราจีนขิงหูหนูดำแล้วก็พนักงาน
เริ่มจากที่ผมได้เห็น
อันนี้เป็นท่านประธานนะครับ
ข่าวดังเผยแพร่ไปทั่วๆตามสื่อต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจากภูมิปัญญาชาวบ้านนั้นก็ล้วนเป็นสิ่งที่ดี ผมได้เริ่มมีความคิดที่จะต่อยอด
เมื่อกี้ก็เป็นท่านประธานนะครับ ของ JW Herbal บรรยากาศแล้วก็มีการเชิญทีมคณะวิจัยนะครับ ผู้ใหญ่ในเชียงใหม่มาร่วมแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเส้นเลือดสมองตีบเส้นเลือดตีบต่างๆ แล้วก็มีผู้ใช้จริงเรียกได้ว่ามาเผยเคล็ดลับ
เหตุบังเอิญที่น่ากลัวก็คือว่า
ตัวนี้นะครับน่าสนใจมาก
จริงๆแล้วเนี่ยเส้นเลือดที่แตกซ้อนเนี่ยนำให้เข้ามาหาเราแต่ว่าจริงๆที่พบโดยบังเอิญคือว่าเส้นเลือดเขาแทบจะตันหมดทั้งหัวนะจนแล้วจนรอดก็คือเรารักษาจนเขากลับบ้านได้
ก็ไป search ดูนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่เห็นทางมช.ก็ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไอ้สมุนไพรตัวนี้อยู่ก็เลยเอามาทานควบคู่กับยาที่โรงพยาบาลให้นะครับประมาณสามเดือนครับ
สามเดือนนะครับ
สามเดือน
คือคนไข้เองเนี่ย ผมก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องทานอะไรนะเขาไปหาของเขาเองเขาก็ไปเจอว่าเอ้ยมช.กำลังวิจัยอยู่เขาก็เลย ไปขอของที่มช.กำลังวิจัยมาทานดูภาพ before and after นะต่างกันชัดเจนนะครับเส้นเลือดที่มันโล่งขึ้นนะครับ อาการ
จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ท่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เรียกได้ว่าทานตัวสมุนไพร V Flow เนี่ยมาสามเดือน แล้วก็เราก็ได้ ทดลองกับคนไข้จริงนะครับ ก็จะพบว่า สังเกตได้เลยว่าก่อนทานเส้นเลือดนี่ตีบแทบจะเรียกได้ว่าเลือดไหลไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นพอทานสามเดือนติดต่อกันเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งหลังทานนะครับ ก็จะพบว่าเลือดเนี่ยมันไหลโฟลว์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นอาการต่างๆ อาการมึน อาการปวดหัวต่างๆ ที่เป็นผลข้างเคียงจากการที่เลือดเนี่ยไหลไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ไม่ดีพอเนี่ยมันก็หายไป เราก็ได้รับเกียรติจากผู้ใช้จริงท่านนี้นะครับ มาร่วมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกัน
ที่ที่ชัดเจนของเขาก็คือว่าเขากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ฝั่งนู้นบ้างดีกว่าค่ะ
ใช่ อันนี้อีกท่านหนึ่ง
จำลองค่ะ
ปวดหัวแบบมันจะระเบิดเหมือนกับมัน ปวดมากๆแล้วเวียนหัว
เข้ามาตอนแรกเนี่ยที่เขาล้มแล้วเขาอ่อนข้างซ้ายนะครับเพราะว่าสมองขาดเลือดด้านขวาชั่วคราวนะครับเพราะมันแค่ตีบแต่เกือบตันแล้วหลังจากนั้นคนไข้ก็ทานยาอะไรตามปกติทานยาต้านเกล็ดเลือดลดไขมันนะครับออกกำลังกายต่อส่วนของของคนไข้เนี่ยเขาก็ไปทานของเขาเองนะครับอันนี้อันนี้ตอนแรกเนี่ยก็เข้าสู่งานวิจัยซึ่งเขาก็ไป
ค่ะ ค่ะ
search ดูว่ามีงานวิจัยนะอาจารย์ที่มช.กำลังทำอยู่เขาก็เลยไปดื่มสูตรของงานวิจัยนะครับ
กินสักสองสามเดือนนะ
อา
พอมันดีขึ้นหมด ผมก็ไปไปเจาะเลือดแล้ว
อ๋อ มันก็รู้สึกดีขึ้น
ไปหาคุณหมอ
ค่ะ
เสร็จแล้วคุณหมอก็ตกใจว่าเป็นแบบนี้ได้ยังไง
ก็ถือว่าคนไข้คนนี้โชคดีอย่างที่อาจารย์เบิร์ตว่า
ค่ะ
ท่านนี้นะครับจากจากที่เราได้คุยสัมภาษณ์กันมาก่อนหน้านี้จะบอกว่าเอ่ออาการเนี่ยมันไม่ได้บอกมันไม่ได้ เตือนเรามาก่อนเลยมันอาจจะแค่มึนๆแล้วอยู่ดีๆว่าเช้าวันหนึ่งแกไปเดินตลาดอยู่ดีๆก็ล้มตึ้งครับ แล้วแกก็เลยมาทราบว่าแกเป็นเส้นเลือดตีบเส้นเลือดสมองตีบ แล้วหลังจากนั้นพอ เอ็ม อาร์ ไอ ถึงทราบใช่จะบอกว่าโรคนี้น่ากลัวมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อท่านนี้เป็นคุณหมอสุรัตน์นะครับเป็นหัวหน้าคณะวิจัยก็มาร่วมแชร์กับเคสคนไข้ของเรา
ท่านก็
ค่ะ
อยากหายอ่ะเพราะนั้นเนี่ยทำยังไงที่ให้เขาอ่ะชีวิตกลับมาเหมือนเดิม
อืม
นะคือโดยหลักการเนี่ยก็คือลักษณะเป็น ที่เป็นขิงเห็ดหูหนูพุทราจีนเนี่ยสามตัวเนี่ยที่ผสมกันในสัดส่วนแบบนี้คนที่เป็นโรคแล้วอ่ะเราอยากทำให้
ค่ะ
ครับก็ เรียกได้ว่าได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ท่านรองผู้ว่าเอง
นะคะกราบขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านด้วยขอบคุณทางด้านของท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างสูงนะคะขอบคุณสาวงามที่ในวันนี้นะคะให้เกียรติมาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์
มาร่วมเปิดตัว แล้วก็
V Flow by JW Herbal หลอดเลือดดีชีวิตยืนยาวนะคะและวันนี้ขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะคะขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะเพราะว่าหลอดเลือดของเราเนี่ยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในร่างกายก็ว่าได้รักตัวเองรักษาตัวเองให้อยู่ดีค่ะและที่สำคัญในวันนี้นะคะอย่าลืมดูแลรักษาร่างกายเพราะหลอดเลือดให้ดีมีคุณภาพและก็ยั่งยืนตามสโลแกนที่มีชื่อว่าหลอดเลือดดีชีวิตยืนยาวกับ
ไม่ได้เสียง
V Flow
เอาละครับนั่นก็เป็น บรรยากาศงานเปิดตัวอย่างที่ เอ่อทีมวิจัยท่านได้บอกนะครับคุณหมอแกก็บอกว่าการป้องกันดีกว่าการรักษาวันนี้เราก็เลยจะมา พาทุกคนมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ V Flow กันให้มากขึ้นนะครับจริงๆแล้ว ตัว V Flow เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะ ที่มาของ การพัฒนาสูตรสู่งานวิจัยเนี่ยก็คือว่าจากสมุนไพรตุ๋นหรือจาก กระแสข่าวเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาที่เรียกได้ว่ามีข่าวประโคมกันทุกสำนักเลยเรื่องของการที่สมุนไพรขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยช่วยรักษาเส้นเลือดสมองตีบ ทางผู้บริหารของเราก็เลยสนใจนะครับแล้วท่านเองก็ ตุ๋นสมุนไพรสามชนิดสี่สามชนิดนี้ทานอยู่แล้วนะครับก็เลยสนใจ แล้วก็มาคิดว่าการจะตุ๋นแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมงแล้วก็เราจะทราบได้ยังไงว่า วัตถุดิบเนี่ยไม่มีสารเจือปนรวมถึงบางครั้งในการจะไปหาซื้อวัตถุดิบเนี่ยก็ยากต่อการหาซื้อวัตถุดิบที่ได้คุณภาพนะครับและที่สำคัญก็คือขาดงานวิจัยรองรับนั่นเองก็เลยเป็นที่มาของการผลักดัน สามสมุนไพรนี้เข้าสู่งานวิจัยโดยเราร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์และก็แพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับใช้เวลากว่าสามปีนะครับในการวิจัยและพัฒนานะครับอย่างที่ คุณสมบัติของสมุนไพรสามชนิดเนี่ยนะครับขิงก็จะช่วยต้านสารอนุมูลอิสระและก็ต้านการอักเสบอยู่แล้วนะครับต้านการแข็งตัวของหลอดเลือดลดไขมันความดันโลหิตลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดแล้วก็ ปกป้องหลอดเลือดนะครับพุทราจีนก็จะช่วยเสริมสารต้านอนุมูลอิสระเสริมการทำงานของเซลล์นะครับแล้วก็สุดท้ายเห็ดหูหนูดำก็จะเสริมสารต้านอนุมูลอิสระลดการแข็งตัวของเลือด ชะลอความเสื่อมของเซลล์แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดนั่นเอง และ จากการวิจัยนะครับก็จะพบว่าสารสำคัญที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ วี โฟร์ รวมถึงสมุนไพรสามชนิดเนี่ยนะครับก็จะเต็มไปด้วย สาร antioxidant นะครับแล้วก็ที่สำคัญ ผลวิจัยก็ชี้เลยว่า ช่วยในการปกป้องโรคโดยเฉพาะโรคทางหลอดเลือดเช่นโรคหลอดเลือดสมองและก็โรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเอง ก็เลยเป็น แปลงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สองรูปแบบเรียกได้ว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยสำหรับแบบแรกนะครับแบบ แคปซูล ตัวแคปซูลนี้ก็จะเหมาะกับ เขาเรียก จริงๆตัวสมุนไพรเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่แค่อยู่ในสองแพ็กเกจอย่างตัว วี โฟร์ แคปซูลนี้ก็จะเหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงานหรือผู้ที่ ยังไม่มีอาการของโรคมากนัก อาจจะเป็นวัยยี่สิบ ต้นๆจนถึงสามสิบปลายๆอะไรเงี้ยนะครับที่เป็นวัยทำงานทานแล้วได้อะไรทานแล้วก็จะได้สัมผัสได้เลยว่าความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าการหลับลึกเนี่ยก็จะ รู้สึกได้ ด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับผู้ที่ยังไม่มีอาการนะครับ และที่สำคัญ สรรพคุณแฝงก็คือว่า ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์สดใสจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองนะครับ ต่อมา ตัวชงดื่มนะครับ V Flow Herbal Drink ด้านนี้นะครับหนึ่งกล่องก็จะบรรจุสิบสี่ซองนะครับทานได้สิบสี่วันตัวนี้ก็จะเหมาะกับเนื่องจากว่าเป็นสมุนไพรเข้มข้นนะครับก็จะเหมาะกับ ผู้ที่เขาเรียกว่า ผู้ที่มีอาการทางหลอดเลือดหรือผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดต่างๆแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราทานได้ ทุกวันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ มีส่วนในช่วยช่วยในเรื่องของความดันเบาหวาน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูแลแล้วก็ปกป้องโรคทางหลอดเลือดรวมถึงผู้ที่มีอาการวิงเวียนมึนหัวมึนศีรษะเนี่ยต้องบอกว่าจากการที่เราได้สัมภาษณ์ วี โฟร์ กันมา เจ็ดถึงแปด ครั้งแล้วเนี่ยก็จะทราบว่า ส่วนคนส่วนใหญ่เลยอาการที่มันจะเริ่มชี้ให้เห็นเนี่ยก็คือ มึนหัว ปวดขมับปวดศีรษะตาพร่าเพราะว่าการเลือดเนี่ยมันไหลไปเลี้ยง เบื้องบนได้ไม่ ไม่โฟลว์นะครับวันนี้เราก็จะเลยจะมา แนะนำกันว่าแต่ละชนิดทานยังไงอ่ะตัวแรกตัวนี้นะครับ วี โฟร์ เดี๋ยวทำแบบพิมพ์ริพายอ่ะ วี โฟร์ แคปซูลตัวนี้นะครับ เราจะมีอยู่อยู่ด้วยกันสองรูปแบบนะครับ สามสิบแคปซูลแล้วก็หกสิบแคปซูลตัวนี้ทานง่ายๆเลยครับก็ตื่นเช้ามา ทานวันละสองแคปซูลก่อนมื้ออาหารเช้าเรียกได้ว่าตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บก็ เรียก วี โฟร์ สองแคปซูลนะดื่มน้ำหนึ่งแก้วตามก็เรียกได้ว่า ได้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าพร้อมทำงาน ได้เลยนะครับ แต่สำหรับ แบบชงดื่ม หลายๆคน อาจจะเห็นว่ามันซองเล็กนะครับแต่จริงๆแล้วความเข้มข้นมันเรียกได้ว่าสูงส่งมากๆนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำกัน จริงๆเราแนะนำอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ ทาน วี โฟร์ ใน เขาเรียกอะไรเป็นแก้วช็อต เพราะว่า ด้วยรสชาติต่างๆก็จะเหมาะสมกับน้ำปริมาณเท่านี้นะครับแต่หรือบาง บางท่านปกติแล้วจะใช้แก้วน้ำร้อนแก้วกาแฟก็จะแนะนำให้ทานน้ำร้อนเอ้ยเขาเรียกอะไรผสมเทน้ำร้อนแค่ครึ่งแก้วนะครับเพื่ออรรถรสในการชิมนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ ชิมให้ดูเลยวันนี้ ชิมให้ดูเลยวันนี้ นี่ นี่นะครับ เนี่ยนะครับจะบอกว่ามันเข้มข้นมากไม่มีการไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะครับความหวานที่ได้จะได้มาจากตัวพุทราจีน นี่ จริงๆปริมาณน้ำก็ประมาณครึ่งแก้วรสชาติถึงจะ กลมกล่อมหรือบางหลายๆจริงๆแล้วแต่ความชอบใช่ไหมครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบน้ำไม่เยอะเพราะว่า มันเข้มข้นแล้วก็มันอร่อย และ หลายๆคนอาจจะกลัวว่ามันเผ็ดจริงๆไม่เผ็ด นะครับต้องหวยเผ็ดกว่า นี่ น้องละลายหมดแล้ว จะบอกว่ากลิ่นหอมมากนะครับ แล้วเราก็สามารถ กระดกได้เลย เท่านี้ สิ่งที่ได้รับหลังจากทานนะครับตัว V Flow เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่า เราจะปัสสาวะบ่อยมากขึ้นจะเดินห้องน้ำบ่อยมากขึ้นเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันจะขับของเสียทางปัสสาวะนั่นเองนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคน ลูกค้าที่ได้ลอง ชิมหรือว่าได้ลอง ได้ลองทานไปแล้วเนี่ยก็จะ มี feedback กลับมาเกือบทุกท่านนะครับว่าความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าแล้วก็อาการของการที่หลับลึกอาการมึนหัวของผู้ใหญ่เนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับก็จากการที่เลือดไหลเวียนได้ดีนั่นเองอ่า เดี๋ยวดูคอมเมนต์อ๋อสวัสดีค่ะรสชาติดีมากเลย รสชาติดีมากเลยใช่แล้วครับ อ่ะระหว่างนี้เราก็ มี หลังจากที่ได้เปิดตัวมาแล้วก็ได้รวบรวม เรื่องราวของ โรคต่างๆหลายๆคนเกรงว่า คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็นโรคนี้ทานได้ไหมแล้วก็รวมเขาเรียกว่าอะไรล่ะไฮไลท์คำถามยอดฮิต มาชี้แจงให้ทุกคนฟังนะครับอ่ะไปไปกันที่อันแรกเลย โรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือความดันต่ำสามารถทาน วี โฟร์ ได้ไหมคะ ก็ตอบเลยว่าสามารถทานได้นะครับเนื่องจากว่า อาการความดันโลหิตสูงเนี่ยเกิดจากการที่เลือด มีความแข็งตัวแล้วก็มีความเสื่อมดังนั้นผลิตภัณฑ์ วี โฟร์ มีมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องโรคของความดันก็คือ หนึ่ง มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์แล้วก็ ช่วยลดความเสื่อมแล้วก็ลดการแข็งตัวของหลอดเลือดทำให้ มีคุณสมบัติช่วยลดความดันนั่นเองนะครับหลายๆคนจะบอกว่า เรียกได้ว่าหยุดยาความดันไปเลยก็มีนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลด้วยนะครับอ่า ต่อไป ผู้ป่วยที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังสามารถรับประทานผลิตภัณฑ์ V Flow ได้หรือไม่ ถ้าได้จะมีผลกับไตหรือไม่ คำตอบก็คือ ผลิตภัณฑ์ V Flow นะครับมีส่วนผสมที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์อย่างที่กล่าวไปนะครับมาก ดังนั้นนะครับซึ่งป้องกันไตไตเสื่อมอยู่แล้วสามารถทานได้ไม่มีผลแต่อย่างใดแถมยังช่วยบำรุงไตอีกด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้ ต่อไปครับเป็นโรคสโตรกสโตรกมา สี่ถึงห้า ปีมีอาการแขนขาอ่อนแรงทานแล้วจะหายไหมอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับว่าบางคนมือมือเท้าอ่อนแรงทานได้ไหมคำตอบก็คือ จะมีอาการดีขึ้นสมองที่ตาย จริงๆต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการดูหลังจากใครที่เป็นแล้วนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะช่วยไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิมอ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอท่านได้กล่าวไปเมื่อเมื่อช่วงตอนเปิดก็คือว่าอยากให้ทุกคนหันมาป้องกัน อย่าปล่อยให้เป็นแล้วค่อยมาป้องกันนะครับจริงๆแล้วสำหรับใครที่เป็นสโตรก เอ่อแขนขาอ่อนแรงแล้วอาการจะดีขึ้นไหมตอบเลยว่าอาการจะดีขึ้นแต่ส่วนที่สมองตายแล้วจะไม่สามารถกลับมาได้นะครับแต่ตัวนี้จะช่วยไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิมนั่นเองอ่า ต่อไปเส้นเลือดขอด ช่วยได้ไหมเส้นเลือดขอดนะคะจริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันนะครับเส้นเลือดขอดเนี่ยเกิดจากหลอดเลือดดำจากขา นะครับ ตัวนี้แต่แต่ตัว V Flow ก็จะเขาเรียกว่าช่วยทางอ้อมนั่นเองก็จะช่วยให้เลือดมันไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไป เอ่อ มีญาติเป็นผู้ป่วยอัมพาตติดเตียงสามารถทานได้หรือไม่ก็ตอบเลยนะครับว่าสามารถทานได้นะครับเนื่องจากว่าตัว V Flow เนี่ยนะครับก็เป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วย เอ่อตัวนี้ก็จะช่วยทำให้อาการดีขึ้นเพราะการไหล เวียนของ เลือดของคนที่ติดเตียงเนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับอาจจะมีแผลกดทับ ผลิตภัณฑ์ของเรามีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ก็จะช่วยในเรื่องของการติดเชื้อต้านการอักเสบแล้วก็ที่สำคัญเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่าหลายๆคนเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็อย่างที่ ทราบกันดีนะครับไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นการไหลเวียนของเลือดมันก็อาจจะไม่โฟลว์นั่นเองนะครับ เอ่ออีกอีกโรคหนึ่งโรค เอส แอล อี โรคพุ่มพวงสามารถทานได้หรือไม่อ่าก็ตอบเลยครับสามารถทานได้ เพราะว่า สารสำคัญใน V Flow ไม่ได้ไปกระตุ้น โรค เอส แอล อี นั่นเองนะครับ อีกประเด็นหนึ่งผู้ป่วยโรคนิ่วในถุงน้ำดี ทานได้หรือไม่เพราะว่าเห็น จากตัว ทางโฆษณาก็คือไม่แนะนำให้ทานไม่แนะนำให้ผู้ป่วยโรคนิ่วเนี่ยทานนะครับ ก็ตอบเลยนะครับว่าอาจจะเริ่มต้นทานจากในปริมาณที่น้อยก่อนเพื่อให้ร่างกายเนี่ยปรับตัวสักสองสัปดาห์นะครับและที่สำคัญก็คือดื่มน้ำตามมากๆก็จะทำให้จะไม่ เกิดการข้นตัว และถุงน้ำดีก็ค่อยๆปรับตัวเมื่อเวลาผ่านไปนั่นเอง เอาล่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับใช่ไหมครับ สำหรับใครที่มีคำถามก็จริงๆแล้วสามารถ inbox มาทางหน้าเพจได้เลยนะครับและที่สำคัญก็คือโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด เรายังเหลือเวลาอีกสองวันถึงวันที่สิบห้านะครับเขาบอกว่า Summer Sale กระหน่ำเลยใครที่สนใจก็ สามารถทักมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ใครที่สนใจสามารถ แอดไลน์มาได้นะครับ วันนี้ยังไงเราก็ต้อง ขอตัว ลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครั้งครั้งหน้าสัปดาห์หน้าเราจะพาอีกหนึ่งเคส รีวิวมาพูดคุยกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ